ค่ะแนะนำเลยค่ะเบญจขันธ์ค่ะ
ส่วนผสมของน้ำมันเบญจขันธ์นะคะ ก็จะมี
เบญจขันธ์ช่วยในเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องสะเก็ดเงินฝีเรื้อนพวกแผลต่างๆ ที่เกี่ยวกับเป็นตัวตัวๆนะที่อยู่ในคัมภีร์ตักศิลาใช้ได้หมดเลย
คัมภีร์อะไร
คัมภีร์ตักศิลา
ตักศิลา
ใช่ ที่เป็นหูดเป็นอะไรคันๆสะเก็ดเงิน
เอาอยู่
พวกเริมงูสวัดพวกเนี้ยที่เป็นแบบประมาณกรดแล้วก็มันเป็นแผลค่ะผู้พองอย่างเงี้ยได้ในร่างกายเราอะใช้ได้หมดเลยก็คือส่วนผสมก็จะมีเนี่ยค่ะวันนี้มันผงแล้วเนาะจะมีลูกสะบ้ามอนลูกสวาดสวัสดก็จะไปต้องไปสตุก่อน แล้วก็มีกระเบากระเบียนค่ะ
เป็นลูกๆทั้งหมดเลย
เป็นลูกๆทั้งหมดเลย เราก็ต้องมาคั่วมาสตุก่อนไอ้สี่ตัวเนี้ยนะคะก็จะมาเป็นผงแบบนี้บดเป็นผงแบบนี้ค่ะ
นี่อีกรอบหนึ่งกระเบา
กระเบียน
กระเบียน
กระสะบ้ามอน
สะบ้ามอน
ลูกสวาด
สวัสดคั่ว
คั่ว
คั่วแล้วก็มาตำ
ใช่มาตำมาโขลกมา
มาโขลกมาโขลก
มาปั่นมาบดยังไงก็ได้ให้มันเป็นผง
ค่ะพอเป็นผงเสร็จปุ๊บ
จ้ะ ผสมเท่ากันนะคะ1 โลหมดเลยขมิ้นอ้อยค่ะ แล้วก็ไปที่กระทะ
ขมิ้นอ้อยใช้เท่าไหร่คะ
1 โลเหมือนกัน ส่วนสูตรนี้จะเป็นสูตรเสมออะค่ะ1 โลหมดเลย น้ำมันอันนี้จะเป็นอันนี้ลงกระทะก่อนที่จะเคี่ยวน้ำมัน เราต้องลงกระทะก้นกระทะเป็นตีนิติงเหก่อน เขียนยัน
เขียนยัน
ยันตีนิติงเลยที่ก้นกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมัน 20 ลิตร น้ำมันมะพร้าวอะค่ะ20 ลิตร แล้วก็เราจะเอาตัวที่เปียกสมุนไพรสดลงก่อนก็คือพวกลำโพงหรือว่าขมิ้นอ้อยนะคะ ลงก่อน แล้วก็ตามด้วยสี่ตัวเมื่อกี้ลงไป
กระเบากระเบียน สวาด
สบาใช่ค่ะ
แล้วก็เอาลงตาม
ใช่ผงบดผงแล้วก็ลงตามไปไอ้อันนี้เดือดอันนี้มันกรอบก่อน
อ๋อให้
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตัวนี้ค่ะ ใบเลี่ยนใบเลี่ยน ถ้าเป็นสดเราใช้หลังสุดเลยเพราะเป็นใบค่ะ
ค่ะถ้าสดจะดีเนาะ
ใช่ค่ะ สดจะสีสวยกว่านี้
สวยกว่านี้
ใช่ อยากได้สดสดๆค่ะแล้วขมิ้นเสร็จยังไงคะ
ตอนนี้กำลังทำตำรับอะไรคะ
อันนี้ต่อไฟรอกลุ่มนั้น
กวนนานไหมนี่
น้ำมันเบญจขันธ์
เบญจขันธ์นะคะ
สตาร์ทที่10:10
ตอนนี้กำลังจะทำตำรับเบญจขันธ์นะคะ เป็นการเคี่ยวน้ำมันค่ะ เดี๋ยวพอเรียบร้อยแล้วนะคะ เบื้องต้นเรารู้แล้วแหละว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักศึกษาบอกสูตรอีกทีนึงว่าจะจำได้ไหมนะคะ
อาชีพมาก อาชีพมากเลยค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีอาชีพนะคะ
วันนี้เราจะมาทดสอบนะคะ ว่านักศึกษาจะจำสูตรได้ไหมเบญจขันธ์ค่ะ
ค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ฉันเป็นตัวแทนของนักศึกษารุ่น 8 ค่ะ วันนี้เราจะพามาทำน้ำมันเบญจขันธ์กันนะคะน้ำมันตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบจะมีทั้งหมด 8 รายการนะคะ รายการแรกจะเป็นลูกลำโพงค่ะรายการถัดไปนะคะก็จะมีกระเบียนเป็นเม็ดนะคะ เม็ดกระเบียน เม็ดกระเบา เม็ดสวาดกระเบียนกระเบาสวาดลำโพงสี่ละ แล้วก็มีใบเลี่ยนนะคะ
สะบ้ามอน
แล้วก็สะบ้ามอนหกละขาดอะไรอีกอย่างนะ
ขมิ้น
ขมิ้นอ้อยนะคะ รายการสุดท้ายคือน้ำมันมะพร้าวค่ะ
ใบเลี่ยนน้ำมัน
กี่ลิตรนะคะ
20
20 ลิตรนะคะ
กระเบียนนี่ภาษาท้องถิ่นเรียกอะไรเหรอ
กระเบียนภาษาท้องถิ่นเรียกอะไรอ่ะมันที่บ้านเรียกกระเบียน
อันนี้มันหลายถิ่นครับก็เลยพูดยากใช่ไหม
ท้องถิ่นภาษาท้องถิ่น
ท้องถิ่นถิ่นไหนครับผม
ถิ่นไหนคะ
ถิ่นกลางเลย
เอาวิธีการทำก่อนใช่ไหมคะ
วิธีการใช้
อ๋อวิธีการใช้เลยเหรอ
ใช้ทำแล้วก็ใช้อ่ะ
วิธีการ
ทำมะเคี่ยว
ค่ะวิธีการทำนะคะสมุนไพรบางตัวเนี่ยเราจะต้องเอามาคั่วก่อนเอามาสตุก่อนนะคะ ก็จะมีกระเบา มีกระเบียน ลูกสะบ้าอะไรอีกตัวนะ ลูกสวาดอีกตัวนึงส่วนตัวขมิ้นเนี่ยเราใช้ฮะ
ฆ่าฤทธิ์ก่อน
ฆ่าฤทธิ์ค่ะ อันนี้คือการฆ่าฤทธิ์ทำให้ฤทธิ์ยาอ่อนลงนะคะ ให้เหมาะกับการใช้กับผู้ไข้นะคะสำหรับตัวที่ใช้เป็นสดเนี่ยค่ะ ก็จะมีขมิ้นอ้อยเนี่ยได้มาเป็นหัวนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปตำนะคะ พอแหลกค่ะ แล้วก็เอามา
เคี่ยว
เคี่ยว จะว่าเจียวจะว่าเจียวก็มาค่ะ ตัวลำโพงเนี่ย เวลาไปเก็บมาเอาลูกมานะคะ จะมีหนามข้างในมีเม็ดนะคะ เอาทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องแกะเปลือกทิ้งนะคะแล้วก็
ถ้า ลูกไม่พอเราใช้ใบได้
ถ้าลูกไม่พอเราใช้ใบได้นะคะ แต่ตอนนี้ลูกเรามีเยอะค่ะ เราก็เอามาทั้งลูกเลยสดๆนะคะ แล้วก็มาหั่นหั่นค่ะ หั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอามาลงเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ในตอนลงกระทะค่ะ แล้วมีอะไรอีกนะ
ใบเลี่ยน
ใบเลี่ยนเนี่ยจริง
ใบเลี่ยนใบสดอะเราใช้หลัง
นี่ต้องใช้สาวพรหมจรรย์
ๆ ใบเลี่ยนเนี่ยจริงๆล่ะถ้าเกิดว่าเป็นใบสดจะดีมาก
สีจะสวย
สีจะสวยเนาะมันจะเขียว
สียาจะสวย
ทีนี้ใบเลี่ยนอ่ะถ้าได้เป็นใบสดเนี่ยเราใช้1กิโลทีนี้เราวันเนี้ยเราเนื่องจากว่าเราไม่มีใบสดเนาะเราก็ใช้ใบแห้งได้เนาะเป็นการแก้ปัญหาไป เราใช้ใบแห้งนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้เนาะเราใช้ที่4ขีด400 กรัมค่ะ ครบหรือยังคะครบหรือยังครบแล้วเนาะวิธีใช้อันนี้วิธีใช้ เอ๊ะต้องแนะนำให้คุณหมอแนะนำแล้วแหละ
นักศึกษา
ยาใช้เฉพาะภายนอก
โอเค
ยาใช้เฉพาะภายนอกใช้ทาฝีอะไรนะ
ฝีเลือน
ฝีเรื้อนค่ะ
พวกเริม
มะเร็งคุทราชได้
เออ
สุดยอดเลยค่ะน้ำมันตัวนี้แล้วก็ใช้เวลาทำ
น้ำมันคือตัวนี้ที่คลินิกจะขายดีที่สุดเลย
นานมาก
จะมีการซื้อซ้ำมาตลอด
อันนี้
ทำนานใช้เวลาทำกระทะหนึ่งประมาณ
ที่เป็นรอยโรคก็ใช้ได้นะคะ
8 ชั่วโมง
ที่เป็นรอยโรคที่รักษาแล้วยังไม่หาย
คาถาจำได้ไหมคะ
คาถา เอาคาถาป้องกันตัวเองก่อนเนาะ คาถาไอ้นี่สิคาถาสตรีนิสิงเหใช่ไหมคะ
ที่นี่ที่เหอะลงคนค่ะก่อนเคี่ยวยา
คาถามา
ตอนตั้งกระทะนี่รู้สึกว่าพี่เขาจะเขียนยันลงไปแล้ว
ใช่ บอกให้เขียน
ท่องมีใครท่องตีนิสิงเหได้ไหมคะ ในการทำยานะคะทุกครั้งที่เราทำยาเนี่ยระหว่างที่เราทำยาเราจะต้องมีคาถากำกับ ลงไปในการทำยาด้วยนะคะ
อันนี้ใส่อะไรคะนี่
ต้องเลยต้องเลย
ตอนนี้ใส่อะไรอยู่คะ
มีลูก
สวัสดโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นพี่
เทไปเลย
ค่ะ
ใส่ไปเลย
ค่ะไป
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวค่อยสวด
โอ้ ค่ะ
อันนี้เดี๋ยว
คาถานะคาถามา
อันนี้ด้วย อันนี้หกอันนี้ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
แว่นฉันอยู่ไหน
คาถามาเลยค่ะ
แว่นฉันอยู่ไหน
คาถานี้เลย
แว่นฉันอยู่ไหน
แว่นฉันอยู่ไหน แว่นฉันอยู่ไหนแล้วแว่นเธอฉันจะใส่ได้ไหม ไม่รู้ ฉันจะเห็นใช่ไหม
ว่าจะน่าเก่งกว่าฉัน
โอ้โห น่าจะแว่นเธอชัดมากเลยอ่ะ <laughs> อ่ะคาถาตีนิสิงเหค่ะ
ต้องเลยต้องใส่เลยใส่เลยค่ะใส่เลย
ปัญจเพชรฉลูกันเจวะ สิงเห อ่ะเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชรลุกันเจวะจะตุเทวาชวัชราชาปัญจอินทรานเมวะจะ เอกยักขา นวะเทวาปัญจพรหมาสหปติทเวราชา อัคควนาธารา ปัญจมุตนมาวิหัง ปัญจพุทธานมามิหัง ครับ
เรียบร้อย โอเค
ค่ะ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชรลุกันเจวะ จตุเทวาชวัชราชาปัญจอินทรา นะเมวะจะ เอกยะขา นวะเทวาปัญจพรหมาสหปติทเวราชา อัครออนตาปัญจมุทธานะมามิหัง สาธุ ค่ะสำหรับการใช้น้ำมัน เบญจขันธ์นี้นะคะ ก็ ทำสำหรับใช้ภายนอกนะคะ อันนี้ทานไม่ได้นะคะ เป็นยาทาภายนอกทาบริเวณแผลเนาะ
เราสามารถใช้ได้ทั้งเป็นขี้ผึ้งได้แล้วก็เป็นน้ำมันได้สองแบบ
ใช้ ฝี ถ้ากรณีเราจะทำเป็นขี้ผึ้งเราก็ใส่ตัวอะไรลงไปเพิ่ม
วัสลีน
เพิ่มวัสลีนลงไปให้เป็นขี้ผึ้งค่ะ
วัสลีนก็ขี้ผึ้งชันโรงได้ก็ดีนะคะ
ค่ะ ขายของ